ครับผมเพื่อนๆครับเพื่อนๆที่กำลังมองหาครับผมนะฮะสายลำโพงครับผม ต้องการสายลำโพงให้ยาวขึ้นครับผมก็ แนะนำเลยครับผมที่ตะกร้าได้เลยนะครับผมเป็นสายลำโพงนะฮะฉนวน 2 ชั้นนะครับผมนะฮะทองแดงแท้นะครับผมพร้อมสเปคคอนมีให้เลือกความยาวครับผมตั้งแต่ 1 เมตรครับผม 5 เมตร 10 เมตร แล้วก็ 20 เมตร 25 เมตรนะครับผมเพื่อนๆครับผมนะครับผม พร้อมแจ็คนะฮะผมเพื่อนๆครับนะพร้อมแจ็คสเปคคอนเลยครับผมนะฮะสายลำโพงครับผม 2.5 นะครับผมนะ2คูณ2.5 นะครับเพื่อนๆครับผมสะดวกสบายครับผมเพื่อนๆสนใจก็ กดสั่งซื้อกันได้เลยครับผมที่ตะกร้าได้เลยนะครับผมสายลำโพงครับเพื่อนๆครับผมนะ